สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Keno HappyDay Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนแต่งหน้าสำหรับมือใหม่ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยมัธยมปลายหรือว่าเข้ามหาลัยใหม่ๆนะคะแล้วแบบว่ารีบมากเร่งด่วนมากตื่นสายต้องรีบเข้าเรียนอะไรเงี้ยนี่ค่ะทุกคน ห้า นาทีก็สวยได้ลุคที่จะมาสอนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคที่เขาใช้แต่งทุกวันเวลาไปมหาลัยนะคะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ทาพวกแบบว่าครีมบำรุงแล้วก็รองพงรองพื้นอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะครีมกันแดดทาเรียบร้อยต่อไปนะคะ เราจะทาเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ก็ทาคอนซีลเลอร์ใต้ตาไปเลยค่ะ อะไรที่เป็นจุดด่างดำก็ป้ายไว้นะคะ เรามีรอยสิวเราก็เราป้ายรอยสิวเราไปนะคะอ่าแต้มสิวด้วยนิดหน่อย เราก็จะมา ถูถูทาทากันนะคะ ให้มันเข้าที่เข้าทางนะคะ เรามีเวลาจำกัดแค่ห้านาทีนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราต้องรีบไปมออะไรอย่างนี้นะคะ ในงานเร่งด่วนเนาะไปมอแบบมือใหม่แบบเร่งด่วนอะไรอย่างนี้สำหรับคนตื่นสายนะคะ ก็เกลี่ยไปเลยค่ะทุกคนเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไปเกลี่ยไปเกลี่ยไป ตบๆก็ได้นะทุกคนเพราะว่าเขารู้สึกว่าการที่เราตบครีมมันทำให้แบบ เออเนื้อครีมอะเข้าหน้าเราได้ดีกว่านะคะ ใครไม่อยากใช้มือตบก็ไปหาซื้อพวกแปรงหรือฟองน้ำอะไรพวกนั้นก็ได้นะคะอันนั้นจะตบได้ดีกว่านะแต่ว่าเราถนัดใช้มือไงเออนี่นะคะ ก็เกลี่ยงๆใต้ตาดำๆของเราไปนะคะ ทุกคนอันดับต่อไป
พี่โนดูนี่ดิเกมนี้โคตรสนุกเลยพี่โน
ไอ้อ้วนพี่อัดคลิปอยู่น้ำพึ่งเห็นไหมเนี่ยกล้องก็เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอ้า เขาไม่รู้เกมเนี้ยมันได้รางวัลเยอะมากเลยนะ
เกมอะไรอ่ะน้ำพึ่ง
ใครเฉียนวินไง
เล่นยังไงอ่ะอ๋อตัวนี้แค่ให้มัน่แบบเหมือนกันจับคู่กันเนี่ยนะโอ้พี่เคย่เล่นแล้วเฮ้ยแต่อันนี้มันดูสนุกกว่าเนาะ
ใช ใช ถ้าพี่โนอยากเล่นนะเข้าไปที่เว็บ sexy baccarat dot com นะหรือไม่ก็เข้าไลน์ sexy baccarat dot com ก็ได้
โอเคเดี๋ยวพี่ไปลองเล่นดูแต่น้ำพึ่งไปก่อนพี่จะอัดคลิป
โอเคไปลองเล่นไปลองโหลดมาเล่นดูนะคะทุกคนอุ๊ยเมื่อกี้พูดผิดแล้ว
เลยเลยแล้วแหละค่ะทุกคนกลับเข้ามานะคะเราจะเริ่มจากการทาแป้งค่ะทุกคนแป้งที่เราเลือกใช้นะคะเป็นแป้งโปร่งแสงนะคะทุกคนอันนี้ยี่ห้อยี่ห้อยี่ห้อคือไปหมดแล้วนะคะเพราะว่าใช้ทุกวันนะคะกระจกยังพังอ่ะดูเราก็จะใช้แป้งนะคะทาไปนะคะแป้งโปร่งแสงนะคะก็ตบๆไปเลยค่ะลุคของเรานะคะไม่เข้มไม่หนาไม่บางไม่จืดนะคะก็คือพอดีพอดีธรรมชาติธรรมชาตินะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะมา
พี่โนดูดิเขาได้รางวัลเต็มเลย คุณเล่นเยอะมากวิดูดิ
เออเห็นแล้ว
อย่าลืมไปโหลดนะพี่โน คุณอย่าลืมไปโหลดนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย
เออไปไป ค่ะต่อไปนะคะทุกคนเราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ วิธีการเขียนคิ้วของเขานะคะ ก็คือใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ ลากล่างเขาเรียกล่างเออล่างโค้งคิ้วของเราไปก่อนนะคะ ทุกคนโค้งคิ้วของตัวเองเป็นแบบไหนแล้วก็เขียนตามโค้งไปเลยนะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาตินะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ อยากจะบอกว่าการเขียนคิ้วนะคะ เราเขียนลากโค้งไปก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยระบายนะคะ แล้วก็พยายามนะคะ ให้หัวคิ้วอ่อนที่สุดนะคะแล้วค่อยมาเข้มตรงประมาณกลางๆ หรือหางนะคะ เพราะว่าถ้าเราเข้มทั้งหมดมันจะกลายเป็นปิงนะคะ ไม่ใช่คิ้วระวังเรื่องนี้ด้วย โอเค คิ้วมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาปัดๆเลยนะคะ ระบายคิ้วนะคะ พยายามให้หัวคิ้วของเราอ่อนๆหน่อยนะ เดี๋ยวเป็นปิง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มีคิ้วขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าน่าจะแบบโล่งๆโล้นๆหน่อยเพราะยังไม่ทำอะไรนะคะ ต่อไปค่ะทำด้วยความเร่งด่วนเลยนะคะ speed จะ speed เราจะมาทาเปลือกตากันค่ะนะคะ เราจะใช้เป็นสีนี้นะคะ ทาทั่วเปลือกตานะคะ ทุกคนก็ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าเราถนัดก็ทาไปทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ทุกคน สีก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนเราก็จะใช้เป็นสีไหนดี <laughs> เราก็จะใช้เป็นสีนี้ค่ะโรสนะคะทาตรงนี้นะคะ หางตาทาแบบประมาณนี้ เราก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้เป็นสีนี้ค่ะ ทาประมาณตรงนี้แค่ตรงนี้นะคะทาไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เป็น glitter ค่ะ นี่นะคะ วิบวับวิบวับทาลงไปที่กลางตาเลยจ้า นี่นะคะ นี่เราก็จะได้ตาประมาณนี้ค่ะทุกคน เราจะเพิ่มความแบ๊วให้ดวงตาของเรานะคะ เวลาไปเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะไปแบบจืดชืดไม่เฉิดฉายไม่ได้เราต้องแบบปลังแล้วก็แบบมีออร่านิดนึงนะคะทุกคนอ่ะเราก็จะเติมสีนี้ค่ะ สีนี้นะคะ ลงที่ล่างตาเขาเรียกอะไรอะล่างตาเนาะ ตาล่าง ทาประมาณแบบกึ่งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องทาหมดนะคะ ทาแค่ถึงตรงกลางพอ มันก็จะเป็นแดงๆแบบนี้เหมือนโดนต่อยตามานะคะ เหมือนแบบเฮ้ยแกไปโดนอะไรมาป่วยต่อยตาแตกมาหรออะไรแบบนี้ไม่ใช่นะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะแบ๊วๆนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ glitter นะคะ ทาล่างตาให้มันดูเป็นเหมือนแบบ lolly อ่าเขาเรียกอะไรนะ dolly eye เอ๊ะอะไรวะ Dolly Eye เออนะคะเราก็จะทำใต้ตาตรงนี้นะคะให้ตาเราดูแบบแบ๊วๆโตๆนะคะทุกคนจริงๆแล้วลุคนี้สามารถแต่งไปแบบงานข้างนอกได้นะคะไปมอไปเรียนอะไรก็ได้นี่นะคะตาเราก็จะดูแบบ แบบนี้นะคะก็จะแบบว่ามีความวิงวิงวาวๆนะคะคือคลิปสอนเนี่ยยังไงก็ต้องเกินห้านาทีอยู่แล้วอันนี้เราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ แตะๆเบาๆนะคะแล้วก็ลากมาตรงประมาณนี้นะคะขีดมาเลยนะคะจะเห็นว่าตาเราดูมีมิติขึ้นก็ลากไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมากรีดมาสคาร่ากันนะคะแต่ว่าเราจะกรีดแบบ เล็กๆไม่ใหญ่ไม่โตนะคะก็คือให้มันแบบพอดีพอดีกับตานะคะทำให้ตาเราดูโตขึ้นนิดนึงนะคะ ปัญหาเดียวของเราเลยอะคือปัญหาการกรีดอายไลเนอร์ในแต่ละวันที่ไม่เคยเหมือนกันเลยสักครั้งนะคะ เพื่อนๆลองคิดดูนะว่าถ้าสมมติว่าเรามีเวลาแค่ห้านาทีจริงๆในการแต่งหน้าแล้วเราแบบรีบใช่ปะเรากรีดมาแบบปืดมาคือได้ยังไงมันก็ต้องอย่างนั้นแล้วอะขี้เกียจไปลบแล้วอะใครที่มีที่ไว้สำหรับแบบกรีดข้างล่างอะก็กรีดมาตรงนี้นิดนึงนะคะมันจะทำให้ตาโตอะดูแบ๊วอะใช้ตัวนี้กรีดก็ได้ แต่เราไม่ค่อยถนัดตัวนี้เท่าไหร่อ่ะมันจะทำให้ตาเลอะต้องใช้นี้ไปก่อนนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเราเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะกรีดได้ดีกว่าเรานะคะทุกคนต่อไปนะคะเราจะมาทำการดัดขนตากันค่ะแต่ว่าที่ดัดขนตาเราหายนะคะน่ะหายอีกแล้วสมมุติว่าเราดัดแล้วเออสมมุติว่าดัดแล้วนะคะพอดัดเสร็จแล้วก็นี่จ้าปัดมัสคาร่าเลยใต้ตา เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะมาปัดแก้มกันเราจะไม่ contour นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูแบบมากเกินไปเรามีเวลาห้านาทีนะอย่าลืมนะตอนแต่งจริงเร็วกว่านี้แน่นอนมั่นใจเพราะไม่ต้องมาเสียเวลาอธิบายไง <laughs> ก็คือแต่งแบบ <laughs> เสร็จไปจ้ะเรียนหรือใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยแบบมีดั้งอะไรเงี้ยเราก็งัดดั้งนะคะ contour ดั้งอย่างเดียวได้นะคะอ่อนๆพอค่ะสี blush on ที่ใช้นะคะเราใช้เป็นแบบธรรมชาติที่สุดนะคะชมพูชมพู contour ดั้งนิดนึงก็ได้เนาะแต่แต่ละวันที่เราแต่งเนี่ยบางทีเราก็ contour บางทีเราก็ไม่ contour เหมือนเป็นไบโพล่าเป็นคนสองอารมณ์อยากอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ก็ไม่ทำ เพื่อนงงวันหนึ่งมีดั้งขึ้นวันหนึ่งดั้งเท่าเดิมนี่นะคะ เอาจริงนะที่มาสอนแต่งหน้าเนี่ยก็คือลุคแต่งหน้าที่เราแต่งประจำแต่ถามว่าแต่งเก่งไหมแล้วก็แต่งไม่เก่งนะคะ contour ไปค่ะ หลังจากนั้นสีปากนะคะเราก็จะใช้เป็นสีที่ธรรมชาตินะคะไม่แดงแล้วก็ไม่ชมพูเกินไปเราจะทาข้างในปากก่อนนะคะให้มันเข้มๆแล้วก็เกลี่ยออกมาข้างนอกนะคะใครปากแห้งแนะนำว่าทาลิปมันก่อนนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนและแต่ว่าปากเนี่ยยังไม่สะใจเราก็จะเอาลิปสีแดงนะคะทาข้างในอีกทีนึงนะคะแค่ข้างในนะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ พอเราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นสเปรย์นะคะ ฉีดหน้านะคะ เพื่อให้เมคอัพของเราเนี่ยอยู่กับเราได้นานๆนะคะทำให้หน้าเราชุ่มชื้นด้วยนะคะ
It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there?
ค่ะทุกคนแค่นี้นะคะก็เรียบร้อย พร้อมไปมอได้เลยนี่ นี่นะคะลุคของเรานะคะก็สดใสสดใสอย่างนี้นะคะ ไม่ดุไม่แรงไม่แบบอะไรเกินไปนะคะ พอดีพอดีนะคะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ อย่าลืมไปแต่งกันนะ คือมันแบบง่ายมากเลยนะคะ ทุกคนคือเอาไปแต่งจริงๆก็อย่างที่บอกประมาณห้าไม่เกินห้านาทีก็คือเสร็จแล้วอะนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ